หม้อบ่เอามาใส่เลยหน่อสั้น
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ้า สิมาปอกหน่อไม้ไร่เด้อจ้า พ่อของน้องเกดเพิ่นไปหาเด้อพี่น้อง น้องต้อยก็สิเฮ็ดหน่อไม้ถง เฮาก็สิปอกเว้นเฮ็ดหน่อไม้ถงเด้อจ้า แต่ว่ามันคายเด้อหน่อไร่อะ เฮาก็สิต้มเว้นกินแลงแน่ แล้วเฮาก็สิเฮ็ดหน่อถงนี่แน่ เอามันลงพี่เหรอ เอามันลงมาลงนี่นะ มันส่งอยู่เหรอเอ้ย เอ้ย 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 มันอยู่เหรอ เฮ้ย เด้อ เห็นแล้วบ่ สบายดีพี่น้องเด้อ สบายดีเอฟซีเด้อ ว่ะ ชนใจ
มีนางสะเงาะอยู่ มาทางเนี้ย เอาเขียง
กินที่ขนมเหรอ เออ ขนมชาวก็มีอยู่ในห้อง
ไอ้ขนม ขนม ขนมยาวๆ ไหน ขนมเป็นบ้อง เผาขนมเป็นบ้อง
ไกลเลย
ขนมมันเอาให้มันกินมื้อนั้นมันบ่ได้ละลาย เบิ่งมันคาโคมันปอ
ขนมมันขนมอ่อน
ขนมนั้นมันแข็ง คิดว่ามันอ่อนอยู่ดอก กินมันละลายยากเนาะ ตามัน
แนวลิ้นให้มัน
ตามันจะเลือก
ในกระทุงเขากระทุงในหลังเขา กระทุงยางก็ได้ เออ ก็ได้ค่ะ
กูตกใจ เอ๊ะ แม่มันมา มันหายแท้
เอาเขียงมาห่อ
เขียงนะ เขียงตัวนั้น
ปอกเอาห่อ
ตัวสั้นหานั้น บ่ต้องปอกอะไร ต้ม
นี่ต้มจ้ำแจ่ว จ้ำแจ่วกะปิ
ปาดหัวแล้วก็แล้วนะ
สบายดี
โอ้ สบายดีพี่น้อง โอ้ย ลืม นึกว่ายังบ่ได้เปิด มื้อนี้ก็มาปอกหน่อไม้เด้อ กำลังมา สดๆ ร้อนๆ เลย มาแต่ป่าพุ้น
ทางขยะเพิ่นว่าไปหาหน่อไม้หลาย หน่อไม้หลาย
เอาหน่อไม้หั่นชั่วโมงเดียว แต่ขี่รถไปฮะ 3 ชั่วโมง
<laughs>
อ๋อ ยากอันนี้
ป่าใจ โอ้ย เขามันไกลอยู่บ่เรือน
นวลทางยากนี่มันจังหลาย เพราะว่าคนบ่ค่อยไปช่วงนี้ ถ้าไปเขาก็เอารถไถไปก็
หมดอันเนี้ย
รถไถก็ยาก เพราะว่า
จม
น้ำอันห้วยนะมันเพียงเอวพี่นะ มันเลิก
อ๋อ เดินรถจักรไปได้จ้ะ
เว้น เว้นแหละ เว้นได้แต่รถจักร รถไถละเว้นบ่ได้
เออ
บางคนเขาก็ลุยเลย รถไถเขา
เออ รถไถมันวิดอยู่แล้ว รถไถ
บ่วิดนะ
บางคันก็วิด คันมันสูงๆ แน่ก็วิด หน่อไม้
สะอ่อนหน่อไม้
เฮ็ดเอาเว้นกินยามเดือน 11 12หน่อไม้มันสิบ่มีแล้ว อันนี้ก็ยังยาวเลยนี่เนาะ หน่อยาวหลาย เอ้ย เพิ่นไก่เข้าเฮือน ไล่ไก่ปะ ไล่ไก่ปะ ไก่น้อย อัดตูเพิ่นลอดเข้ามาเลยไก่น้อย แม่เพิ่นก็ฮ้องอยู่เนาะ เด็กๆ หันบ่เห็นหันลงไปนาเด้อพี่น้อง ไปเลี้ยงแบ้ในขัน ก็เลยบ่ยินเสียงอยู่เพิ่น เจ้าเลยก็ขึ้นมาเลย ลงไปชั่วโมงเดียวขึ้นมาเลย ย่านพาเด็กไปเล่นน้ำห้วย บอกว่าอย่าเล่นน้ำห้วยเด้อ ลงไป บ่เล่นว่ะ
จักอยู่บ่ต้มนี่ จักครึ่งหนึ่งเนาะ
แข่งแดดนะ โอ้ย เบิ่งไก่น้อย คนบ่เคยเห็นไก่น้อยบ่อันนี้ มาเด้อ เอฟซีทุกคนเด้อจ้า ปอกหน่อไม้ซอยน้องต้อยเด้อจ้า หน่อไม้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย แกงแซ่บ อย่าไป อย่าไป ไปช่วยกัน ไปล้างถ้วยบ่
ไปเนาะ ไล่ไก่น้อยเนาะ ตุ้ม ที่
ไอ้
เพิ่นก็มักอยู่ เพิ่นก็มักอยู่ คนเพิ่นอยู่เทิง เพิ่นก็บ่อยู่เนาะ ให้ กะมันก็กินแกงให้เอาอะ แกงมันเนี่ยขึ้นมา แกงมันขึ้นมา ตีแก้มเลย เออ แล้วมันก็เบิดไฟแหละ แอด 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 เนาะ
เลือกไว้ต้มนะ เนื้อสัตว์เลย มันยังหวาน
ต้มมาแล้ว ตำมันละลาย ตำสิกิน บ่ได้เลือกเป็นนะ บอกแล้วว่าเลือกเป็นต้ม ต้มเป็นแกง
แกงกระบอก เจ้า
น้ำยานางก็มีตู้
ใส่หมูจักโลนึง
เอามาจะใส่หมูโลนึง
เอาซื้อมาเมื่อเช้านี่
ซื้อมาบ่
เอ้า หมูสามชั้น บ้องมันก็หลายเติบเลยนี่ สังเกตเบิ่งเด้อ พอค่อยอันตัดอยู่
ไม้กระแสนบ่มีอยู่จ้ะ
บ่ ไปคนละดง ดงอันนี้มันมีแต่ดงมัน หน่อไม้ไร่อย่างเดียวเลย
ไม้อย่างเดียว มีไม้กระแสน
บ่แม่นหน่อไม้ไร่ทางเฮาไปซ่อน เฮาบ่ได้ไปหาบ่บ่อนนะ
เออ ไปทางนั้นแหละ เข้าไปเลิกกว่าอีก ข้ามผาขาดไป ผมว่าสิไปซ่อนตอนนั้น
จักคนไป
สามคน
โอ้ ผู้ใดก็ไปเต็มรถเต็มรถแล้วนะมา
เอาไปกระเป๋าใหญ่
สองเป๋าบ่เนี่ย
เป๋าหนึ่งกับถุงผ้า ถุงผ้าก็เทียบจะตกรถ โอ้ย สาเบิ่งเขามาก่อน กั้นใจยันน้ำมันรถเบิดก็ปานนั้น แต่บ่เบิดจะเปื่อ เข็มไหม้มันตายเลยนะรถ คิดว่าเบิด ของนั้นมันลงจับมันขี้แดงนะ
อะดิ้งเด้อเด้อ ดิ้งเด้อ โอ้ย
อะ จะเอ คันบ่ค่ำแล้วสิกินมะกอ มันค่ำก่อน เดี๋ยวเผามา ขาไปสิบ่ได้เว้นนะ ขาไปเลย ลุยเลย
ไฟกะดับพี่น้องเอ้ย น้องต้อยก็ยังบ่โหลดคลิปลงเลย น่าจะเป็นมื้อแลง มื้อแลงมันสิมาบ่มา ไฟดับ
ต้องหมดหน่อยมันจังกินผักแจ่วกะปิ
ปิ้งตับไง เจียวมะนาว มะนาวก็มี
ในถุงอยู่นั่นมีผัก มันออกมาเลย ปะไปโดนมันกินได้ เบิดอายุ
อายุฮ้านเขาจะพอแล้ว
อ๋อ แล้วเขาก็เปลี่ยนไป
หน่อไม้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ปอกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็จักแล้วเฮาก็ใส่ถุงเด้อจ้า ตัวนี้ยังบ่ทันได้นึ่งเด้อจ้า
น้ำค่อยเอามา มาเอาไปกิน
ห่ายใส่ถุงไว้แล้วฮะ ตอนห่ายหน่อไม้มันออกสีแข็งๆ นึง เฮาก็หยิบเกลือใส่เด้อแต่ละถุงเด้อจ้า ตอนนี้น้องต้อยก็นึ่งสุกแล้วเด้อพี่น้อง ตัวมันสุกเนาะ เฮานึ่งใส่ถุงเลย สีสันมันก็สิเป็นจั่งซี้เด้อ หน่อไม้นึ่งเด้อจ้า นี่ อันนี้ก็สิเป็นบ้องมันเด้อจ้า นี่ เอ้ยน้องต้อยเป็นผู้หั่น หัดยางกระติ้วใส่เด้อพี่น้องเฮาก็เอาแนวมัด ไปซ่อนถุงบ่ แล้วเอ้ยน้องต้อยก็สิซ่อนถุงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยฮ้อนพี่น้อง
มัดตอนร้อนๆเลยเด้อพี่น้อง นึ่งพอมันสุกแล้วก็ เฮาก็มาให้มามัด มัดตอนมันร้อน เอายางหัดแล้วเฮาก็สิซ้อนถุง แล้วเฮาก็สิซ้อนถุงแล้วเฮาก็มัดอีกรอบหนึ่งเนาะเอาเสือกพางมัดมันแม่นว่า
เสื้อฟางมัดตัวนี้
เสือกพางมัด
เสื้อฟางมันแล้วก็ไปห้อย
เก็บความกำลังฮ้อนเด้อพี่น้อง เก็บความอัน มันนี่เก็บความกำลังฮ้อน เพราะว่ามันจะเก็บ ได้โดนเนาะเก็บได้เป็น3-4 เดือนพุ่นละพี่น้องเอ้ย เก็บเว้นนะ เก็บเป็นอัน เด้ตัวนี้กะ นี่มีแต่ยอดมันน้ำมันก็สิออกอยู่นี่เลยน้ำมัน น้ำหน่อไม้แต่เฮากะ บ่ได้เย็นทิ่มเด้อพี่น้องน้ำหน่อไม้ เฮาก็สิปะแบบนี้เลยก็สิหายใส่ถุง ตอนเฮาหายใส่แล้วเฮาก็สินึ่งออกมาแล้วเฮาก็ พาวมัดเนาะพาวหัดตอนมัน ฮ้อนๆว่าซั่นซะ เออก็จะหัดใส่ถุงเด้อพี่น้อง
มาเด้อ
ตอนนี้เฮาก็นึ่งใส่ซึ่งเด้อพี่น้องเด้หน่อไม้น้องต้อยนึ่งอยู่ เฮาก็นึ่งใส่ซึ่ง นึ่งมันสุกแล้วเฮาก็เอาลงเนาะ คลิปนี้น้องต้อยก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อยคำม่วนด้วยจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ้า คลิปนี้ก็กลับมาสบายดีพ้อคลิปหน้าด้วยจ้า